สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับพี่ดีมนะครับ ในช่อง SP Finch Channel นะครับจะเป็นภาคต่อนะครับภาคต่อจากภาคที่แล้วนะครับของพี่ดีมนะครับเราได้คุยกับพี่ดีมไปเยอะเลยนะครับผมมีคำถามเยอะแยะมากมายนะครับแต่กลัวอัดยาวไปแล้วจะเบื่อกันนะครับเพราะว่าคุยกันมันต่อยหอยขนาดนี้ครับคุยกันแบบเพลินมากนะครับถ้าพูดถึงเรื่องฟินนี่เราพูดกันได้ยาว
โอ้ยทั้งวันน่ะแกคนคอเดียวกันน่ะ
พูดได้ทั้งวันใช่ไหมฮะ
ย้ายบ้านมาอยู่ใกล้ฉันเลยไหมล่ะ
<laughs> มันไกลไปนะพี่ นี่ครับผมอยู่ดอนเมืองครับผมขับรถมาหนองแขมครับ
<laughs> นิดเดียว
ไกลนะครับไม่นิดเดียวครับนะครับผมก็วันนี้นะครับสำหรับ EP นี้เราอยากจะเขาเรียกว่ากระตุ้น
อืม
ชักชวน
อืม
ชักจูง
อืม
มือใหม่
จุงมือเลยไหม
จูงมือเกี่ยวคอล็อกคอมา
จุง ทำอะไร
เข้าร่วมงานประกวดนกฟิน7สี
อ๋ออุ้ยถ้าพูดถึงเรื่องนี้นะ ต้องเล่าอย่างนี้ไอตอนแรกที่เข้ามาวงการนะ
อืม
จำได้ว่าเข้าตอนปี 2557 แล้วก็งานประกวดแรกที่ไปดูนะ
ว้าว
คืองานประกวด ที่เขาเรียกอะไรสวนปาล์มฟาร์มเออตอนนั้นรู้สึกว่าพี่ชัยจัดกับพี่เข้ม
สวนปาล์มนก ฉะเชิงเทรา จัดที่ไหนสวนปาล์มอยู่ที่ไหนฉะเชิงเทราปะครับหรือนครนายก
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราหรือนครนายก
<laughs>
ฉะเชิงเทรา
แปดริ้วอ่ะ
เลี้ยวฉะเชิงเทรา
แกฉันเริ่มสับสนในชีวิต
อ่าครับ
ไปดูแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย นก
นกเราก็สู้ได้
เปล่า <laughs> ตอนนั้นอะนกเราสู้ไม่ได้แต่เรามีความรู้สึกว่า
สู้ได้
อยากลอง
อ๋ออยากร้อง
เพราะไหนๆ รักที่จะเลี้ยงฟินแล้วเราก็อยากจะลองไง
อยากจะร้อง
มันคือนอกจากเลี้ยงธรรมดาแล้วการเอานกเข้าประกวดมันทำให้เรามีแบบ activity อ่ะมันทำให้เราแบบเอ้ยมีสังคมมีอะไรอ่ะการไปเจอกันที่งานประกวดหรืองานนิทรรศการอะไรก็ตามที่แบบว่าได้เจอคนคอเดียวกันอ่ะ
อืม อืม
แล้วบรรยากาศวันนั้นที่ไปครั้งแรกเรามีความรู้สึกว่าวิแต่ละคนแบบ ตื่นเต้นจังแล้วเราก็มองนกในเพราะตอนนั้นนะนกยังไม่เยอะแกฉันเพิ่งเข้าวงการมามีนกแบบไม่กี่คู่
ตื่นเต้น ครับ
2-3 คู่เองมั้งอะไรเงี้ยทุกวันนี้อย่าไปถามถึงนะ <laughs> ก็ดูแล้วแบบเออ น่าลุ้นว่ะน่าลุ้นอะไรเงี้ยพอผ่านมาจากงานสวนปาล์มเนี่ยก็คือจะเป็นงานที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตอนกลางปี
อืม อ่า
2558
ทำไมจำแม่นจัง
อ้าวทุกอย่างมันโดนไง
เนี่ยทุกอย่างมันโดน
พออะไรมันโดนเนี่ยจะจำได้
อ่า
โดนสักดอกหนึ่งอะไร
เดี๋ยวสักหน่อย <laughs> เฮียพิสารจัดหน่อยครับเฮียพิสารจัดหน่อย แอบเลทแอบเลท
ก็ดอกนึงแล้วนั่นแหละก็พอเสร็จจากสวนปาล์ม
ฮะ
ก็รู้ว่าจะมีงานที่กลาง ปีเราก็แบบเอ้ยฟอร์มนกเลยแล้วก็ดูนกอะไรเงี้ย
อืม แล้วอ้าวจะมาฟอร์มนกแล้วดูนกแล้วตอนนั้นพี่ได้คำปรึกษาจากใครอ่ะใครเป็นคนแนะนำพี่ก่อนนะ
เอาจริงๆตอนเข้ามาแรกๆเนี่ยอาจจะเป็นคนโชคดีที่ว่าชอบดูนกล่ำๆอยู่แล้วแต่ดู body ไม่เก่งหรอกเพราะว่าเราเพิ่งเข้ามาเราก็จะยังไม่รู้ว่าพันธุกรรมโครงสร้างอะไรยังไง
อืมอืม ครับ
จำได้เลยว่าครั้งแรกที่แรกๆอ่ะซื้อนกทั่วไปเนี่ยแหละแต่พอรู้ว่าร้านของพี่แม็กอ่ะมีนกนอกเข้าก็ไปเลือก
อืม ครับ ครับ
ก็ซื้อนกนอกมาแล้วก็เลือกมาค่อนข้างจะโอเคอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาฟอร์มนกแล้วก็คนที่แนะนำว่าเฮ้ยดีมเองจะต้องดูนกสไตล์หัวอย่างนี้นะต้องบอกต้อง
ครับ
ขอบคุณพี่ก๊อฟค่ะ
อื
พี่ก๊อฟเป็นคนแนะนำเรื่องโครงสร้างแต่ก็คือพี่ก๊อฟจะพูดคร่าวๆอะไรเงี้ยว่าเอ้ยดีมเองจะต้องดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะก็พี่ก๊อฟก็จะเป็นพี่ใหญ่ในวงการซึ่งตอนนี้แกก็เป็นเลี้ยงนกใหญ่แล้วอะไรเงี้ยแกก็จะแนะนำ
ม อื ม อืม ครับ
อะไรเงี้ยว่าดูนกอะไรยังไงเราก็เลือกมา แล้วเราก็ณตอนนั้นน่ะยอมรับว่าแรกๆเข้ามาเนี่ยนกอะยังไม่ได้สวยแต่เราอยากจะลองสนาม
ครับ อยากจะลองสนาม
เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยอยู่ที่บ้านเราอะแม่งนกโคตรสวยเลยว่ะ
อืม
แล้วมีคนบอกว่านกสวยที่บ้านอะลองเอาไปเทียบยืนที่สนามดู
อืม
และไอ้ครั้งแรกที่ไปที่สวนปาล์มอะเรามีความรู้สึกว่าเราไปเดินดูอะบรรยากาศมันก็คือเราเดินดูอะ
อืม
มันไม่ได้รับรู้ถึงความรู้สึกไงแต่พอมีสนามที่ศูนย์ประชุมอะ ทำคัดนกเลยตอนนั้นน่ะยอมรับว่าซื้อนกมาแล้วก็เราซื้อมามันก็จะเป็นนกของเราแล้วใช่ไหม
อืมอืม
แต่เราก็เลือกฟอร์มที่มันโอเคที่สุดเพราะเข้ามาเพิ่งครึ่งปีอ่ะแกไม่มีนกที่สวยที่พอจะอย่างนี้หรอกแต่เราอยากจะรู้ว่าไอ้นกที่เราซื้อเข้ามาเนี่ย
อืม
ด้วยสายตาของเราเนี่ยมันโอเคหรือเปล่า
อ่าฮะ
เราก็เลยเซ็ตแล้วก็เอาลองไปประกวดตอนนั้น
เอาไปเทียบกับเขาไปสู้
ส่ง2ตัว
สองตัว
2ตัว
นึกว่าส่ง10ตัว
2ตัวแกส่งฟ้าตัวหนึ่งเขียวตัวหนึ่งแล้วตอนนั้นรู้สึกว่าจะได้
อืม
ฟ้าที่สอง
อืม
ฟ้าที่สองมาแล้วก็ โอเคว่ะ
มันทำให้เกิดแบบกำลังใจ
มัน ใช่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรามือใหม่ เราเลือกจากการที่เราคัดนกตั้งแต่แรกเลยว่าเอ้ยเราคัดนกสไตล์อย่างนี้นะ
อืม
โครงสร้างแบบนี้นะโดยที่ตอนนั้นยังไม่ได้รู้เรื่องโครงสร้างอะไรเลยนะยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่เราคัดนกแล้วว่าประมาณโครงสร้างอย่างนี้นะมาเข้าประกวด
อืม
ก็แสดงว่าเฮ้ยฉันก็มีหัวทางนี้นี่หว่า
ก็มีหัวทางนี้
มีหัวถ้าไม่มีหัวก็ตัดหัวแม่งไปเลย
อืม <laughs> ไม่ถ้าพอเราได้รางวัลแล้วอ่ะมันเหมือนเป็นแบบเป็น passion ให้เรามันมีแรงกระตุ้น
<laughs> เฮ้ยมันเป็นแรงบันดาลใจถามแกเด็กตอนที่แกส่งประกวดครั้งแรกอะตอนแรกไปเดินดูไปถ่ายเจ้าแพทอะไปเดินดูไปถ่ายตอนเข้าวงการใหม่ๆไปเดินดูไปถ่ายก็นี่
ไปกับพี่ดิมนี่แหละ
ก็กรอกหูค่ะกรอกหูบอกแกต้องลองเอามาส่งแกจะได้รู้ถึงความตื่นเต้นจะเป็นไงส่งครั้งแรก
แกต้องลองแกต้องลอง ส่งครั้งแรกก็
เหนื่อยไหมล่ะ
เหนื่อย เหนื่อยจะบอกว่าจิ๊บหายเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า
<laughs> เหนื่อยลุ้นเหนื่อยถ่ายด้วย
จะ คืออันนี้แชร์ประสบการณ์ให้ฟัง
อืม
สองคนพี่น้อง
อืม
เจ๊เจ๊เนี่ยจะลองส่งเนี่ยตัวเมียเนี่ยเขียวสามตัว
อืม ไปคัดนกให้น้องเลยแบบดู
ไม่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 ผมจำได้แม่นเจ๊ผมถ่ายคลิปให้เจ๊ดูเจ๊บอก
อืม อืม
มึงส่งไปเถอะสามตัวเนี้ยไม่ได้หรอก
<laughs>
<laughs> เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเจ๊หนึ่งอ่ะเขารู้ว่าเขาจะส่งประเภทเขียวนะนกเขาอ่ะเขาสวยกว่าผมอยู่แล้วแต่เขาก็คือพี่ดิมเขาดีนะ
เลี่ยง เลี่ยงสาย
พี่ดิมเขาบอกว่าถ้าอยากเอาไปเบสอยากเอาไปทดลองดูว่านกเราอ่ะมีการพัฒนาไปถึงไหนแล้วแพทก็เอาไป
อืม
แล้วก็ จะหลบสาย ในประเภทแบบฟ้าอย่างเงี้ยคนไม่ค่อยส่งเยอะลองเอาไปส่งดูถ้าเรามีนะอะไรเงี้ยเหลืองคนส่งไม่เยอะถ้าแกมีแกเอาไปนะแกลองส่งไปดูอะไรเงี้ยครับก็มันก็เป็นแบบว่าแอบขี้โกงในตัวนะก็คือแบบว่าเหมือนหลบสายเอาคือมันศึกษาไง
อืม ใช่ ใช่
เหมือนนักกีฬาอย่างเงี้ยเอ้ยไอ้นี่มันมาหรือเปล่าปีกซ้ายปีกขวามันมาไหมมันเป็นกลยุทธ์ใช่ไหมครับ
อืม อืม อ่ะมันเป็นกลยุทธ์แก มันเป็นการวางแผนรู้ข้อต่อสู้
อ่า อ่าแต่ อันนี้เล่าให้ฟังก่อนแต่พอเหมือนที่พี่ดิมบอกตอนแรกนะมึงเอาไปเหอะตัวเมียมึงไม่ได้หรอกมึงเชื่อกูดิมึงเชื่อเจ๊ดิเรียบร้อยแล้วครับพอเอานกขึ้นทางบล็อกครับ
<laughs> เออ <laughs> อยากจะยกกลับ <laughs>
<laughs> ผมขอหิ้วนกกลับ <laughs> ผมขอหิ้วนกกลับบ้านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไปได้
ไปได้
เหลือง ได้เหลืองสองถ้วยที่หนึ่งกับที่สาม
ไม่แต่อย่างน้อยพอเอาไปเข้าไปพอนกตอนที่เราอยู่ที่บ้านเราก็จะมองว่ามันน่าจะพอไหวนะแต่พอ
อ่า มันสวยอืมอืมอืม
เราเอาไปขึ้นบล็อกปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าไอ้ที่เราว่าไหวอ่ะ มันมีบ้านอื่นที่เขาทำสวยๆอะเยอะแต่ถามว่าเราจำเป็นต้องกลัวไหมไม่จำเป็นต้องกลัวหรอกค่ะเหนือฟ้ายังมีฟ้าทุกวันนี้คนที่ได้ที่หนึ่งก็ใช่ว่าจะไม่เคยได้ที่โหล่นะ
อืม ไม่ต้องกลัว อืม
และคนที่ได้ที่โหล่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะยืนพื้นอยู่ที่โหล่คุณมีพัฒนาการอยู่แล้วเพราะมันใกล้ศรีนครินทร์
อ่า
คุณก็เดินขึ้นไปขับรถ
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้มันมุกนี่ <laughs> นี่ก็แบบเอ๊ะเมื่อกี้พัฒนาการกับศรีนครินทร์มันใกล้กันนี่หว่าเอ้ยนี่มันไม่ใช่ละ
<laughs>
มันเป็นอย่างนี้คือผมมีความรู้สึกว่าส่งผมอะอยากลองส่ง
อืม
แล้วมันเหมือนเป็นการเอานกกลับไปเทียบ
ใช่
ไม่ใช่เทียบเพื่อการแข่งขันแต่ด้วยความที่ผมเป็นมือ
พัฒนาตัว อืม
ใหม่ผมถามว่าพี่คิดว่าถ้าต่อไปเนี่ยผมเอาสองสามตัวเนี้ยไปต่อเอาไปทำลูกต่ออย่างเงี้ยผมจะต้องหาเข้ากับแบบไหน
อืม อืม อืมอืม
คือในงานนะครับมันได้ทั้งมิตรภาพผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเขาเห็นว่าเราเป็นมือใหม่อย่างเงี้ยครับอย่าง
อืมแนะนำ
ผมอะผมตามพี่ดิมอยู่แล้วแต่งานที่ผมส่งประกวดรอบนั้นนะก็ทำให้เฮียติ้ง
อืม อืม
ก็เข้ามาสอนผมพัดมาดูตัวอย่างนี้อย่างนี้ผู้ใหญ่เขาจะเข้ามาแบบช่วย
ใช่
take care เรา
มันเป็นมิตรภาพของคนรักฟินเวลาเราไปเจอกันด้วยงานประกวดหรืองานนิทรรศการอะไรก็ตามที่จัด
ใช่
ให้คนคอฟินนะ
ครับ
มันได้เจอคนชอบเหมือนกันอะแล้วเวลามีปัญหาหรือ
ครับ
มีคำถามหรืออะไรเราแชร์ประสบการณ์กันอย่างเงี้ยมันดีกว่าเจอกันเฉพาะในโซเชียลไง
ถูกครับ
โซเชียลก็คุยกันไปคุยกันมาแต่พอเวลามีงานเงี้ยมันได้เห็นตัวตนมันได้คุยอ่ะ
ใช่ครับ
มันดีกว่าเยอะอะที่จะคุยกันผ่าน Facebook หรือ inbox อย่างเดียวอ่ะก็เก้งงเก้งเก้งอะไรเงี้ย
ใช่บางทีอาจจะแบบว่ามองเนี้ยอ้าวพี่ดิมคุณดิมเหรอน่าจะเป็นผู้หญิงร้ายๆนะเป็นผู้หญิงร้ายๆ
ไม่ฉันเป็นผู้หญิงอบอุ่น
<laughs> แต่จริงๆแล้วตลกครับก็คือแบบคุยได้พี่ดิมเป็นคนคุยแบบตรงๆแนะนำได้อะไรได้แต่คืออย่างผมจะเป็นประเภทแบบใช้คำพูดนิดนึงอาจจะแบบว่าประนีประนอมแนะนำอะไรอย่างนี้มากกว่า <laughs> นี่คือคำตรง
ฉันไม่ประนีประนอมฟาดได้ฟาด
ฟาดได้ฟาด
ฟาดได้ฟาด
ครับก็ จริงๆผมก็มองว่าอย่างมือใหม่อย่างเงี้ยครับเราก็น่าจะส่งตัวสองตัวเราก็ไปส่ง
คืออยากให้ลอง
เราไปร่วมสนุกอ่า
เพราะว่ามันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองแล้วมันดีกว่าคุณมองว่านกคุณ อยู่บ้านแล้วแบบเอ้ยสวยจังเลยอยากให้ไปลองคุณจะได้รับรู้ถึงความรู้สึกของความตื่นเต้นหรือว่าเอาไปเทียบกับ นกของคนอื่น เราว่าเราสวยแล้วนกคนอื่นอ้าวขี้เหร่กว่าเราของเราสวยจริงอันนั้นก็มี
อืม
อยากให้ลองมากกว่าแล้วอย่างในส่วนของกลุ่มเราเนี่ยBest Finch Thailand เนี่ย ในอนาคตซึ่งเรา plan กันแล้วว่าอีกหน่อยเราอาจจะมีการประกวดเล็กๆกัน
อาจ จะ
แล้วมือใหม่ไม่ต้องห่วงเลยเพราะเราอาจจะมีรุ่นที่สำหรับว่าคนเพิ่งเริ่มอ่ะ
กิน
ไม่ใช่ begin ใช่ไหมคนเพิ่งเริ่มเลี้ยงฟินไม่ว่าจะสีอะไรส่งเข้าประกวดคุณภาษีคุณเท่ากันเลย
อืม
คุณจะได้รับรู้ว่าเอ้ยสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันคัดนกกันเข้ามาเนี่ยมันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาษีของคนที่เข้าประกวดมือใหม่เนี่ยมันเท่ากันความรู้มันเท่ากันหมดพอคุณส่งเข้าประกวดแล้วคุณอาจจะได้รางวัลขึ้นมาบอก สายตาเรามันก็โอเคนี่หว่า
อ่า
ในปีต่อไปที่เรามีงานประกวดขึ้นมาหรือไม่ว่าจะเป็นของกลุ่มเราหรือกลุ่มอื่นคุณก็อาจจะลองกระเถิบขึ้นมาเป็นอีกชั้นหนึ่งก็ได้มันคือการต่อยอดมันคือการพัฒนามัน
ช่วยกันจริงๆก็จะได้ช่วยกันพัฒนาวงการขึ้นไปอะนะครับอย่าไปกลัวครับว่าในกลุ่มตอนเนี้ยโอ้โหทีมคุณแพททีมคุณดีมโพสต์นกมาแต่ละตัวน่ากลัวน่ากลัวเอาจริงๆครับผมมีเรื่องจะบอกครับบางทีโพสต์ไปครับพอถึงวันประกวดจริงๆมันไม่ได้ไปหรอกครับ
ใช่ใช่
มันอาจจะตายหรือมันอาจจะไม่มีความพร้อมมันอยู่ที่จังหวะ
แกแต่จริงๆนะตอนสมัยเข้ามาวงการใหม่ๆนะ
ฮะ
ก็ตอนที่เจ๊อันนี้เล่าให้ฟังนะตอนที่เจ๊ส่งประกวดแรกๆนะก็เราก็มือใหม่เนาะเพิ่งอยู่ในวงการมาได้ไม่กี่เดือนนะบวกลบไม่เกิน6
อืม ครับครับ
เดือนตอนที่ส่งสนามแรก มีคนมาถามนะ
ครับ
ส่งนกอะไม่กลัวเหรอ
อ่า
ไม่กลัวหรอกคือแบบมาแล้วเฟลอะ
อ่าอ่าอ่า
เจ๊ก็จะบอกว่า กลัวนะกลัวค่ะ แต่ถามว่าถ้าไม่กล้าแล้วเมื่อไหร่จะเก่ง
อ่านี่ชอบไม่กล้าแล้วเมื่อไหร่จะเก่งฮะ
ใช่เพราะถ้าเรากลัวความกลัวมันจะกดเราให้อยู่ที่เดิมที่เดิมที่เดิมแต่ถ้าเรา
อืม
ปลดแอกความกลัวออกมาเรากล้าที่จะทำสิ่งใหม่เราอาจจะเจอสิ่งที่มันเป็น จุดยืนของเราจริงๆก็ได้อย่างตอนเข้ามาแรกๆก็ยอมรับว่าเลี้ยงเกล็ดเลี้ยงเล่นแล้วก็มองว่าเข้ามาเลี้ยงมันก็เป็นรายได้ได้นี่หว่า
อืม
แรกๆอาจจะมาด้วยความรู้สึกว่าเพาะไปแล้วก็ทำขาย
อืม
แต่พอได้มาเจอ งาน meeting ของชมรมผู้เพาะพันธุ์นกฟินช์7สีแห่งประเทศไทยเมื่อปลายปี 2558 เดือนธันวาที่จิตรประภัส
อืม
เฮียวีรพงศ์มาเป็นวิทยากรในการพูดถึงโครงสร้างมันปลดล็อกเลยว่าคือสิ่งที่เราต้องการ เนี่ยคือการทำฟินในแบบฉบับที่เราต้องการที่เราอยากจะทำ
อืม ครับ
เลยเปลี่ยนแผนจากเอ้ยทำสวยงาม ทำเพาะขายมาทำโครงสร้างเลย
อืม
แล้วคนทำโครงสร้างนี่นะ ต้องมีใจนะมีใจไม่พอมีเงินด้วยก็ดี
ด้วย
<laughs> มีเงินด้วยก็ดีเออ
กระเป๋าแบนทุกครั้งที่นกนอกเข้า ตัวนี้ปีผอมกันเป็นแถวเลย
เดี๋ยว บัตรเครดิตเดี๋ยวรูดปื๊ดรูดปื๊ด
ปกติรุ่นอย่างเดียวนะครับก็ ผมก็ยังอยากจะชักชวนนะครับก็มือใหม่ต่างๆนะครับต้องลอง
ลองดูลองดูไม่ลองไม่รู้
ต้องลองอะแม้กระทั่งผมเองครับตัวผมเองเนี่ยโอ้โหตอนที่ช่วงที่ตัดสินเพราะว่าเราก็อยากจะไปแค่แบบถ่ายทำธรรมดาตัดคลิป
ลุ้นไหมล่ะ
แต่เอานกไปด้วยไงว่าเจ๊ผมเอานกไปด้วยแล้วกันนะส่ง7ตัวโอ้โหหัวใจนี่ตอนช่วงที่เขาแบบรวบกัน
ตอนตัดสินนี่แบบ
ตบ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 โอ้จะเป็นลมเออจะเป็นลมจะเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วพอมันได้รางวัลมาสักหนึ่ง
อย่างนี้เลยใช่ไหม ชะโงกดูอะ ได้ไหมได้ไหม มันได้ความรู้สึกเนาะ
ใช่ใช่คือถึงแม้ว่า ตัวที่เราไม่ได้รางวัล ความรู้สึกของผมนะครับอ่ะเมีย3ตัวประเภทเขียวอกม่วงผมส่งไป3ตัวผมโดนปัดตกหมดเลยทั้ง3ตัว
อืม
แต่มันกลับทำให้ผมได้รับรู้ความรู้สึกว่าเฮ้ยดีเดี๋ยวเราจะกลับมาพัฒนา
อืม
ถึงตัวของเราไม่สวย
เพราะถ้ามันได้อ่ะ เพราะว่าถ้ามันได้อ่ะมันค้านสายตามากเลยนะเออ
บางครั้งสายตาใช่แต่ในความรู้สึกเราคือแบบเฮ้ยเราได้เอานกเราไปเทียบแล้วเราเห็นแล้วว่าโห ของเราตัวเดียวมันเท่ากับของพี่มัดรวมกัน2ตัวอย่างเงี้ยเป็นของพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องจริงจังกับเรื่องการทำโครงสร้างแล้ว
เออ ไม่หมายถึงว่าของแพทสองตัวมัดรวมกันแล้วเท่ากับนกที่
ถูก อ่ะผมให้ของผม3ตัวเลยมัดกับตัวที่ได้รางวัล
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเราอยากรู้ครับแต่ก็มันอย่างที่บอกมันเป็นแรงขับแล้วก็มันเป็นแรงผลักดันให้เราว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้ได้นกสวยๆเหมือนพี่ๆเขา
อืม อืม
ฉะนั้นมันก็วนย้อนกลับมาอีกว่าเอ้ยคนที่เป็น breeder อ่ะถ้าคุณตั้งใจที่จะเป็น breeder หรือทำจริงๆอ่ะจริงๆมันก็ทำไม่ได้ยากถ้าคุณแบบมีหลักการมีเป้าหมายที่แท้จริงอย่างเงี้ย
ใช่ จริงๆคนทำเพาะขาย ทำเพาะขายแล้วมีการวางแผนที่ดีก็ได้นะถ้าคุณทำเพาะขายแล้วคุณมีการวางแผนที่ดีเข้านกดีๆเนี่ยถ้านกคุณโอเคเจ๊ก็ไปซื้อนะ <laughs> ก็พุ่งไปเหมือนกันนะไม่ได้มองแต่นกนอกอย่างเดียวนะ
ก็ได้ ใช่ ถูกครับเพราะว่าบางทีเราก็ต้องการสับสายเพ่ราะว่าของเราสุดท้ายแล้วมันก็จะตันถ้าเราวางแผนไม่ดีเหมือนที่ผมบ่นๆอยู่ว่าโอ้มันจะตันแล้วเนี่ยมันจะตันแล้วเนี่ย
ใช ใช่ๆคือคนทำโครงสร้าง breeder จริงๆอ่ะคือจะต้องหานกเข้ามาสับตลอดเพราะว่าถ้าไม่หาหมุนเข้ามาเนี่ยสายมันตันคืออยากให้นกทำออกมาแล้วเป็นคุณภาพดีกว่าไม่ว่าจะทำโครงสร้างหรือทำเพาะขายอะไรเงี้ยแล้วก็เน้นแข็งแรงนิดนึงเพราะว่าคนทำโครงสร้างอย่างเราหรือคนทำเพาะขายสุดท้ายแล้ว
อืม ใช่
ซื้อนกไปอ่ะก็อยากจะทำให้มันได้ลูกเนาะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าได้มาแล้วตายได้มาแล้วตายโอ้เป็นแบบ
ถามว่าตายไหม
จะเหลือเหรอ
<laughs>
บางทีซื้อนกนอกเข้ามาฟ้าเนี่ยอยู่กับบ้านมา3 วันไปแล้ว
เอา
4,000 กว่า5,000โอ้
เห็นสองคนอย่างนี้นะครับโอ้พดนกสวยถามว่าอุ๊ย
เจ็บมาเยอะ
ตายไหมตายไหมคือแบบ
แกดูหลังใช่ไหมล่ะ
เลือกสิคือตายแต่ไม่โพสต์โพสต์ทำไมมันตายตายไหมตายมันมีตาย
เออ ไม่โพสแต่ให้ดูห่วงได้นะเก็บห่วงตลอด
เก็บห่วงสะสมเก็บห่วงสะสมห่วงนกนอกไว้
<laughs> สะสมห่วงมีคนถามว่าห่วงนกนอกได้ยังไงโอ้ไม่ยากหรอกนกตายก็ได้ห่วงแล้ว
นกตายครับเออเพราะว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยผมก็เคยคุยกันแล้วก็ปรึกษากับพี่ทีมเรื่องของนกนอกวิธีการ save นกนอกที่มันเข้ามาอะไรต่างๆเนี่ยเนาะมันก็มี
<laughs> อืม
trick ด้วยคือเราเคยสังเกตว่า นกนอกอ่ะมันอยู่ต่างประเทศอ่ะมันอยู่ในเมืองหนาวอ่ะ
อืม
มันมีหิมะอะ
อืม
บางครั้งอ่ะผมมีความรู้สึกว่าตัวนกอ่ะมันหนามากเลยนะขนมันแน่นมากเลยนะ
อืมแต่จับแล้วหลวมนะ
แต่จับแล้วหลวมใช่ไหมแต่ดูขนมันอ่ะจะฟูเพราะถ้าเราลองสังเกตดูสารคดีเยอะๆสารคดีสัตว์โลกอะไรเงี้ยเราจะเห็นว่าไอสัตว์ที่อยู่ไอสัตว์ที่
อืม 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 แล้วไอ้แกด่าฉันทำไมเนี่ย
ไอสัตว์ ไม่ใช่บอกว่าสัตว์ที่อยู่ในเขตแบบอากาศหนาวเงี้ยเขาจะมีขนที่หนาเพื่อที่จะช่วยแบบ
อืม เออใช่
save ตัวเขาเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอมันมาเมืองไทยเสร็จปุ๊บ
มันพองเว้ย
มันพอง
<laughs> มันพอง
อากาศมันร้อน
แล้วพอจับปุ๊บเอ๊ะ คือรูปร่างที่ใหญ่กับสิ่งที่เราจับคือ
มันฟิบลง
จะแนะนำอย่างนี้เวลาไปซื้อนกที่ไหนอะอยากให้ทุกคนอะจับนกนะ
อ่า
ถ้าบ้านไหนไม่ให้จับนี่ก็คุณต้องใช้ความชำนาญในการที่แบบว่าอยู่บ้านอะคุณฝึกจับนกบ่อยๆอะคุณจะดูได้กะได้สายตาได้ประมาณนึงแต่ถ้าบ้าน
อืม อืม
ไปแล้วสามารถจับนกเข้ามือได้เนี่ย
อืม
น้ำหนักมือมันจะบอกได้เลยนะแกว่าเอ้ยนกตัวนี้พอเข้ามือแล้วน้ำหนักมือกับรูปทรงที่เราเห็นมันโอเคหรือเปล่า
อืมอืม อืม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 จริงครับจริง
เพราะอย่างเวลานกนอกเข้ามีเวลา
ไม่มีครับ
ดูนานไหม
ไม่มี
ใช้มืออย่างเดียวพอจับเข้ามืออกตัวนี้โอเคเอาออกตัวนี้โอเคเอาออกตัวนี้พอเข้ามือแล้วไม่โอเคกูวางต่อ
โยนมาก่อน วางก่อน
<laughs> เออมันต้องใช้อย่างนี้ชั่วโมงบินต้องสูง
อ๋อ จริงครับ อ่านั่นก็เป็นแบบเรื่องราวนะครับของ มือใหม่
อืมลองลองลอง
อย่าไปต้องลองครับไม่ลองไม่รู้
ต้องลอง ไม่ลองไม่รู้ใช่จริงๆ
แต่ว่าช่วงนี้ติดโควิดอยู่ยังไม่มีแน่นอนงานประกวด
แต่มันเราต้องเตรียมความพร้อมคือทุกอย่างไม่ใช่แบบปุ๊บปั๊บรับโชคไงคือเพราะฉะนั้นทุกอย่างถ้ามือใหม่อยากคิดว่าอยากจะลองสนามหน้าหรืออยากจะลองทำนก
แต่เราก็ไม่รู้แต่เราต้องเตรียม อ่า ครับ
โครงสร้างดูสอบถามมาได้ค่ะสอบถามที่ PD Finch สอบถามน้องแพทก็ได้คือได้หมดในกลุ่ม นกฟิน7สีเกรดโครงสร้างใช่ไหมของเราหรือไม่ก็แบบใน
สายพัฒนาใช่
BFT อะไรคือได้หมดค่ะ
ครับ
สอบถามมาได้ทุกคนยินดีให้คำแนะนำหรืออะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
คือจริงๆแล้วอะครับในเรื่องของการดูนกหรือการเช็คนกต่างๆครับผมบอกว่าเอออย่าไปกลัวอย่าไปกลัวว่าอ่ะพี่อันนี้มันเกรดทรงโครงสร้างไหมอ่ะมันเกรดโครงสร้างไหมคือก็ ลองส่งมาให้ดูส่งมาให้พี่ดิมก็ได้พี่ดิมอาจจะบอกว่าเออมันพอได้นะเออแต่ว่ามันยังขาดตรงนู้นตรงนี้แต่
อืม อืม อืม
คุณอาจจะไปหาตัวเมียที่เข้าเติมแบบนี้ให้เขาหรือหาตัวผู้เข้าเติมแบบนี้ให้เขาลองดูรุ่นลูกอีกที
แต่จริงๆอะทุกคนน่ะ มองนกสวยเป็นหมดทุกคนแหละ
ครับ
เพียงแต่ว่าอย่ายัดเยียดความสวยจนเกินไปคือเหมือนแบบบางคน บางคนบอกก็ผมก็มองโครงสร้างนะแต่ยัดเยียดสีอ่ะคือกูอยากได้ฟ้า
อืม
แต่ยัดเยียดแบบคือฟ้าอยากได้ฟ้าตัวเนี้ยแต่แบบโครงสร้างแบบบางอย่างแบบเห็นแล้วหัวหลิมหรืออะไรเงี้ยคือแต่อยากได้ไง
อืม แต่อยากได้
คือยัดเยียดความสวยให้นกแล้วมาบอกว่าคือนกตัวเนี้ยโครงสร้างแต่ก็คือ
อืม
เซนส์ตัวเองอะบอกได้อยู่แล้วแหละว่านกแบบเนี้ยเอามาต่อยอดได้ไหม
อืม
เพราะนกโครงสร้างจริงๆอะเหมือนคนที่เป็นนักกีฬารูปร่างดีอะง่ายๆเลยค่ะ body ยังไงนกอะก็ให้ดูให้มันพอเข้าตาคุณแล้วคุณมองว่านกมันสวยโอเคสามารถมาต่อยอดได้ก็คือโอเคแต่ไม่ใช่แบบนกปากยาวมานกหัวหลิมมานกแบบ
อืม
เหมือนอกไก่มาอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไม่ไหวอันนั้นอะสวยงามอย่างเดียวเลยค่ะสวยงามก็คือสวยงามอย่าไปยัดเยียดว่ามันเป็นโครงสร้างอะ
อืม อ่า
แล้วถ้านกโครงสร้างต่อยอดได้ก็คือโครงสร้างต่อยอดได้
คงต้องต่อยอดได้
เพราะฉะนั้น ดู mindset ตัวเองปรับ mindset ตัวเองแล้วก็ค่อยๆทำไม่มีความสำเร็จใดที่ใช้เวลาน้อยนิดแล้วสำเร็จ
อืม ซื้อ
ไม่
<laughs> ซื้อ
มีให้ซื้อเหรอแก
ซื้อแต่ว่าเป็นนกนอก
พอไหมอ่ะ
เป็นนกนอกก็ส่งประกวดในเมืองไทยไม่ได้เพราะว่าเขาเช็คห่วงถูกไหมครับเป็นห่วงนกนอกไม่ได้
เอ้ยแต่สมัยก่อนมีนะ
ประเภทประเภทนกนอกเออ
ประเภทนกนอกเลยประเภทนกนอกเลย
น่าสนใจเราจัดกันไหม <laughs> ส่งนกนอกเขาประกวดกันก็ได้อยู่นะ
ก็ได้นะขนาดเริ่มบิกินยังโอเค
ก็มาดิครับอย่างงี้ใช่ไหมก็มาดิครับมันจะได้มีความหลากหลายเดี๋ยวนำเสนอเข้ากับผู้ใหญ่จะโดนปัดตกหรือเปล่า
กลัวที่ไหนล่ะ ถ้ามันรอดนะ ก็เอารุ่นนกนอกไม่บางทีคนที่เลือกนกนอกไปเข้าบ้านน่ะก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์การเอามาประกวดอ่ะมันหมายถึงว่าก็คือเราก็จะได้ดูนกโครงสร้างของแต่ละบ้านที่
แต่ละบ้าน
คัดนกนอกเข้าไปก็ได้นะถ้าจะเอาแบบว่ารุ่นแบบว่าอันนี้เป็นรุ่นนกนอกไม่
อืม ขำๆอืม
แยกสี แต่แยกผู้เมีย
อ่า
ก็โอเคนะก็เป็นความคิดดีนะแก
เออ
เลิศนะชนะเลิศ
โปรดติดตามตอนต่อไปว่าเราจะมีประเภทนี้หรือเปล่าแต่
จัดกันเอง
กัน <laughs> ต้องรอให้หมดช่วงโควิดอะไรอย่างนี้ด้วย
ไม่เดี๋ยว มีสปอนมาแล้วนะมีสปอนมาแล้วนะ
สปอนอะไรสปอนเซอร์
ซื้อที่เซเว่น
เซอร์
<laughs> คนละ10 บาท
สปอนเซอร์ต้องเข้าช่องผมแล้วแหละนะ
<laughs>
<laughs> ก็นี่ก็เป็นแบบ trick เล็กๆน้อยๆที่เราอยากจะเชิญชวนนะครับมือใหม่นะครับที่แบบเริ่มทำโครงสร้างเรากลัวแบบ ผมเริ่มทำโครงสร้างอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวครับผมยังไม่กลัวเลยผม
ไม่ต้องกลัวหรอกจริงๆมือเก่าก็เริ่มจากมือใหม่นี่แหละ
จริงอันนี้ก็จริง
ถ้าไม่เป็นมือใหม่มาก่อนจะเป็นมือเก่าได้ยังไงแล้วก็คนที่ไม่มีใครเก่งมาจากกระบอกไม้ไผ่หรอกจริงๆ
ใช่ เพียงแต่ว่าให้คิดง่ายๆว่าไป meeting
ใช่
หิ้วนกไปนั่งคุยกันขำๆกับพวกพี่ๆเขา
ไปคุยกับคนคอเดียวกันอ่ะเนอะแก
ไปคุยกับคนคอเดียวกันอะไรอย่างนี้นะครับก็เรื่องราวก็มีประมาณนี้ที่จะคุยกับพี่ดีมนะครับสำหรับ EP ต่อไปนะครับผมจะพาไปเยี่ยมชมฟาร์มไหนหรือไปคุยกับใครอะไรอย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ดีมากๆเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับ เข้าไป ลงทะเบียนนะครับผมมีบทลงทะเบียนอีกอันนึงนะครับ ในห้องของ นกฟินเจ็ดสีเกตโครงสร้างนะครับคุณสามารถที่จะให้ข้อมูลนะครับให้กับกลุ่มของ BFT เราได้นะครับว่า คุณเลี้ยงนกอะไรประเภทไหนอย่างไรยังไงบ้างนะครับ ลงทะเบียนไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสมาชิกโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็เราจะมีส่วนลดสิทธิประโยชน์สิทธิอะไรต่างๆ ให้กับสมาชิกนะครับ มากมายเลยนะครับ ไม่วันนี้ก็วันหน้านะครับ ในอนาคตต่างๆ อาจจะมีข่าวดีก็ได้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง SP Fin Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
จะยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง